สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะเอาหินเจียนะครับใบตัดไม้ นะครับมาตัดประตู ประตูเนี่ยจะเป็นประตูไม้ไม้เทียมนะครับ มันจะยากกว่าผมว่ามันยากกว่าเพราะว่า มันมีตะปูด้วย นะครับอันนี้ภาพที่เห็นเนี่ยเราถอดประตูเราออกมาแล้วนะครับผม เหตุผลที่ต้องเอาประตูออกก็คือว่า เรา ไม่สามารถที่จะเทพื้นนะครับให้มัน เท่ากันเสมอกันได้กับตัวธรณีนะครับเราก็เลย จำเป็นที่ต้องตัดออก นะครับ ประตูนะครับเราก็จะตัดประมาณสักกะเอาสักสี่เซนนะครับ จากภาพที่เห็นนะครับ เห็นไหมครับว่ามันมันมีมีผุบ้างอะเนาะเพราะว่ามันอยู่ หน้าประตูนะตอนแรก ก็มีน้ำมีอะไรบ้างนะครับความชื้น เห็นไหมครับก็จะมีตี ตะปูไว้ด้วยนะครับ แผ่นหน้ามันก็จะเหมือนเป็นแผ่นพลาสติกนะครับเป็นแผ่นพลาสติกที่เป็นประตูนะครับลายประตู นะครับตัวนี้ก็จะเป็นไม้จริง ไม้จริงอยู่แค่โครงนะครับ เห็นไหมครับ ครับ ต่อไปเรา ติดครับ ติดตะปูครับเพราะว่า ใบเลื่อยนี่เป็นใบเลื่อยไม้นะครับ ใบเลื่อยสึกเลยนะ เรามาดูนะครับว่าตัดลงไปได้ตรงไหนนะครับ มีสะเก็ดด้วยนะสะเก็ดออกมาเป็นสะเก็ดเหล็กเลยอะ เหล็กเหล็กตะปูนะครับ เห็นไหมตัดได้แค่นี้เอง
มันเหมือนเป็น
ลงไปใบเลื่อยพังแน่นอนนะครับ
รอยต่อของไม้ข้างใน
เราก็ไล่ตัดนะครับไล่ตัดทีละข้างนะครับเบื้องต้น มาครับทีนี้ เราตีเส้นนะครับทีนี้วางวางตัดเลยยาวเลย อันนี้ไม่มีตากล้องอะเนาะเราก็ต้อง ถ่ายเองนะครับ เริ่มต้นเราถ่ายเองก่อนแล้วก็เลยไม่ได้เห็นตอนที่เราขีดตีเส้น วัดนะครับแล้วก็ ตอนตัดบางส่วน
นี่จะเอาตรงนี้ออกแล้วเพราะเราตัดแล้วไง เนี่ยตรงนี้มันไม้คนละชิ้นกับตรงนี้ข้างในมันเป็นไม้
นะครับ อันนี้ ออกมาแล้วนะครับเห็นไหมครับ
นั่นไง
มันเป็นไม้เหมือนกับไม้ไม้โครงครับที่แบบเป็นชิ้นๆที่มาประกบ
มันเป็นไม้ประกบกันเป็นโครง เป็นโครงไม้ไงแล้วก็เอาแผ่นตัวเนี้ย
ด้วยอะไรด้วยนะครับ
นี่น่าจะเป็นพลาสติก
ส่วนแผ่นที่เราดึงออกมาเนี่ยเป็นแผ่นพลาสเหมือนแผ่นพลาสติกนะครับแผ่นพลาสติกลายไม้เนาะ
เป็นพลาสติกเนี่ย เป็นพลาสติกประตูเนี่ยประกบ
ที่เขาทำประตูไม้เทียมนะครับ
ยึดน็อตเอ้ยไม่ใช่น็อตตีตะปูลงไปเลยเนี่ยตะปูแต่ละตัวลงไปเลย
ตอนนี้เราตัดไปแล้วนะครับเราก็ต้องเอา
ก็จะ เพราะว่าเรา
เริ่มต้นจะเอาตัวนี้ออก
เราต้องตัดไม่งั้นถ้าเราไม่ตัดมันเข้าไปไว้มันก็ไม่สามารถที่จะปูพื้นได้ไง
ออกยากนิดนึงครับ
มันก็ไม่สามารถที่จะเทพื้นได้ไง แต่ถ้าออกเนี่ยตะปูเนี่ยที่เราที่ใบใบเลื่อยเราเสีย ที่ใบเลื่อยเราโดนกินนะเพราะว่าเราโดน เราโดนมันไง แต่ เป็นประตูไม้เทียมเนี่ยต้องแกะ ตัดแล้วต้องมา ไม่งั้นมันไม่เห็นไงไม่งั้นเราไม่รู้ว่าโครง เราจะตัดต่อได้ยังไง เพราะมันเนี่ยมันประกบประกบเหมือนกับ พลาสติกอะ ไม้เทียม
ครับที่เห็นอยู่นี้เป็นไม้โครงนะครับที่เห็นที่เราร่องสุดท้ายนี้พอดีเลยนะ เราตัดถึงโครงมันพอดีเลยเนาะ สิ่วจิ้มลงไปนี่จะเป็นเอ่อเป็นพวกโฟมนะครับโฟมที่อัดอยู่ในประตูไม้นะครับเดี๋ยวเราจะงัดเอา โครงออกมาก่อนเนาะ ครับนี่ก็ออกมาแล้วนะครับจะเห็นเป็นโฟมโฟมอัดอยู่เนาะ โฟมจะแบบกรอบๆแข็งๆหน่อยนะฮะ ทีนี้เราจะต้องเอา ให้ ไม้ที่เราตัดออกมาเนี่ย เราจะต้องใส่เก็บเข้าไปนะฮะเพื่อเป็นเหมือนกับเป็นฐานนะ ฐานฐานกันน้ำกันความชื้นอะไรด้วยเนาะ ก็ต้องมาเอาโฟมเนี่ยออกนะครับ แล้วก็ตัดไม้ที่โผล่มาเนี่ยไม้โค้งด้านข้างนะครับ เห็นไหมครับมีตะปูด้วยนะครับตะปูติดเยอะมากเลยตรงโครงอะเนาะเห็นไหมครับตะปูนะครับตะปูออกยากมากนะครับผมเลยตัดสินใจ ตีเข้าไปเลยนะครับออกมาได้บางตัวเหนื่อยมากครับตะปูมันขึ้นเหมือนขึ้นสนิมด้วยอะไรด้วย
ดูนะครับ
อันนี้นะครับเราก็ต้อง อย่างที่บอกนะครับเราต้องใส่กลับเข้าไปให้พอดีนะครับ
เป็นโฟมแข็งนะ แล้วก็ไม้นี่เราก็ตัด
ตัดไม้นะครับให้พอดีนะครับตัดออกไปแล้วนะครับ
ให้เท่าเท่าเดิม ที่จะใส่เข้าไปได้นะเราก็ใส่เข้าไป
เราก็จะ
เพื่อปิด
สวมไปให้พอดีอย่างนี้เลยนะครับ
โฟม เนี่ยเราก็จะยิงรีเวทเลย
เราก็จะยึดตะปูนะครับลงไปเลย
เพราะว่าปกติเดิมทีเราใช้แค่ตะปูสั้นๆเลยนะตะปูตีเลย
แต่นึกได้ว่ามีเรามีตัวยึดรีเวทเนาะ
แต่เราจะงานเรียบร้อยหน่อยเราใช้รีเวทยิง รีเวทยิงลงไปเลย
คิดว่ารีเวทน่าจะอยู่นะครับเราก็เลยลอง
ยิงเข้าตัวประตูไหนเลยก็ได้
เจาะนะครับเจาะเป็นรูๆไว้วางรีเวท
ทีนี้ก็จะยิง ยิงแล้วแบบ ตะปูอีกแล้ว ตรงนี้หัวนี้จะเป็นตะปูนะ หัวตรงนี้ นี่ดันหลบตะปู ยิงเลยอย่างนี้เลยนะครับ
ตัวแรกยังอยู่นะครับรีเวทสำหรับเป็นตะปูรีเวทอลูมิเนียมเนี่ยนะครับยังอยู่ แต่ พอยิงไปเรื่อยๆนะครับ เราก็เพิ่งมารู้ครับว่ารีเวทของเราเนี่ยมีหัวที่สั้นไปหน่อยนะครับ
อืม อืมเราจะยิงรีเวทเข้า ตัวนี้เลยเก็บ การที่ยิงตะปู ยิงกระจายมัน ติดไม่ให้มันให้อยู่อะ ให้อยู่อะ โดยไม่ไม่ต้องแต่งแล้ว มีตังค์ก็เปลี่ยนประตูใหม่นี่เราใช้ประตูเก่าแต่ว่าประตูเก่าเราทำไมอ่ะ
ครับเรียงไปอย่างนี้แหละครับ ตอนแรกไม่รู้ครับไม่รู้ว่าหัวหัวมันต้องยาวกว่านั้นอีกนิดนึงเนาะ
ยิงทีๆเลย
เห็นว่ามันมันมันแค่พอถึงอะแต่ว่าพอเอาจริงๆแล้วเนี่ย
รีเวทยาวเลย
พอ เรายกรีเวทไอตัวยึดครีมขึ้นเนี่ยบางทีมันมันมันไม่มันไม่ตอกเนาะเราดึงขึ้นมามันก็หลุดมาด้วยเลย
อืม คลายมันเกี่ยวไป
คือมันไม่ยึดครับเออหัวมันไม่ถึงอะฮะ
มันไม่ออกเลยนะ ก็ตะปูรีเวทเนี่ย จะสังเกตได้ว่า มันยึดไม่ถึงนะครับผมก็เลยเปลี่ยน มาเป็นตะปูสีดำเลยนะครับตีเข้าไปช่วยนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าเราทำงาน Diy เนาะเราบางทีเราก็ไม่ได้ช่างทั้งหมดถูกผิดเราก็ บางทีเราก็ไม่รู้นะทำไปก่อน ทีนี้เราก็เอาเอาประประตูนะครับกลับมาใส่ไว้ที่เดิมนะครับ เห็นไหมครับ เราตัดออกไปแล้วนะครับผมอันนี้คือตัดไปแล้วนะครับตอนปิดเห็นไหมครับจะมีช่องว่างตรงนั้นแหละที่เราจะ ทำการเทเทปูนนะเนาะเพื่อให้ เวลาเปิดประตูเนี่ยไม่ติดไม่ติดพื้นนะฮะ นะครับ รอยตะปูรีเวทไม่เป็นไรครับเพราะตรงนี้เดี๋ยวเราเอา เทปนะทำเออเป็นเหมือนแถบแถบกันพวกแมลงพวก สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยยุงนะครับเอามาติด สาม เอ็ม ก็อยู่นะครับไม่เห็นรอยตะปูเลย นะครับ ครับโอเคครับก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ